หน่อยนะคะ
ค่ะ
และอย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะโอ้โหเรียกว่าคนบันเทิงของเราเนี่ยก็รวมตัวรวมใจกันช่วยพี่น้องที่กำลังประสบภัยกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีคนที่แบบใกล้ตัวเรามากๆเลยนะจ๊ะก็ช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
อืม
ขอต้อนรับหนุ่มน้อยหน้าตาดีแถมมีน้ำใจจ้ะน้อง
ครับ ครับ
Dew เดอะสตาร์ค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ เป็นไงเราพยายามจะเปิดตัวแบบพี่แฟรงค์บ้างเขาจะมีแบบเออก่อน
เออ เออ
นี่ไ
เปิดตัว
โลโก้โลโก้
งนะเลิศมากเลิศมาก
หน้าตาดีแถมมีน้ำใจ
ต้องทักก่อนเลยคำถาม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แรก
อันนี้
หล่อขึ้นมาก
อุ้ยจริงเหรอโอ้โห
หล่อขึ้นมาก
ค่ะ
เรามองหยอด
ค่ะ
อันนั้น
อะไรไว้
อ๋อ
สร้างอารยธรรม
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ
อันนี้เป็นศิลปินนะคะ มาแป๊บเดียวปลดทรัพย์ดิฉันไปแล้ว
อ่า
ว้ายเมาหรอก
นะคะ
ผมผมจะเอาไปทำอะไรดีพี่นี่ไงพี่
ตังหูรูดเอง อะไรอะไร
ค่าถ่ายเสื้อไง
ได้เหรอคะ
เออได้ได้
อุ้ย
พี่ยินดีพี่เป็นคนมีน้ำใจพี่ได้
ได้
พี่แหม่มพี่
อัน
เลย
แหม่มคะ
นี้อันนี้
พี่ร่วมทำบุญ
อันนี้ของ อันนี้ของแท้นะคะ
นี่ของแท้
ของแท้เหรอคะ
ครับ
ขอพี่เก็บไว้ก่อนนะคะ
<laughs> เอามาเร็วเร็วเร็ว
นี่มาถามมาถามน้อง Dew วันนี้อย่างที่บอกว่าเรามาในโครงการที่น้อง
ครับ
ใช่
Dew เขาจะมีแบบว่าเป็นอาสาใช่ไหมคะ
อ่า สตาร์อาสาครับ
ตอนนี้เป็นสตาร์อาสาร่วมกับมูลนิธิกระจกเงานะคะซึ่งน้อง
กระจกเงาใช่
Dew เนี่ยทำมานานแล้ว
อืม
ครับผม
ค่ะ
ทำมาตั้งนานแล้วนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังซะหน่อยว่าไปยังไงมายังไงถึงไปร่วมกับมูลนิธิกระจกเงาได้
ครับ คือจริงๆแล้วมันเริ่มต้นคือเราอยากจะทำโครงการอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับผมก็คือเวลาเราบริจาคอะไรไปเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยเงินของเราเนี่ยจะไปถึงตรงนั้นจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ เออเออเราก็
เออใช่ใช่
เออ
สงสัยเหมือน
ใช่เราก็เคย
มันเริ่มจากความ
กัน
คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
สงสัยก่อน
แล้วยังไงคะ
แล้วก็เราก็เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย คราวนี้เนี่ยเราอยากจะลงไปให้เห็นจริงซะเลย ก็ลงไปทำซะเลยก็เลยจัดตั้งเป็นโครงการแล้วเราก็รวบรวมผู้มีจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าคนที่รู้ข่าวข่าวที่ว่าเราจะไปลงพื้นที่ก็รวมตัวกันขึ้นมาเป็น
อ๋อ อือหือ ค่ะ
ค่ะ
โครงการโครงการหนึ่งชื่อว่าโครงการสตาร์อาสา
ค่ะ
แล้วแล้วเราก็เลยไปเรายังไม่มีข้อมูลในการลงพื้นที่ไงครับผมเราก็เลยไปสืบหาองค์กรองค์กรเราดูหลายองค์กรมากครับผมแต่ว่าด้วยด้วยเวลาด้วยด้วยด้วยความประจวบเหมาะมาลงตัวที่มูลนิธิกระจกเงาพอดีแล้วทำงานแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ ค่ะ อืม
อ๋อ
โคกันได้พอดีเลย
อ
อืม
อ่ะทีนี้เราไปลงพื้นที่ที่ไหนมาบ้างเล่าให้ฟัง
ืม
ที่ที่แรกที่แรกพี่เป็นที่อยุธยาก่อนครับ
นิดนึง
ครับผมไปทำอะไรมาบ้างคะ
ตอนนั้น ตอนนั้นเป็นตอนที่หลังน้ำท่วมเสร็จแล้ว
เมื่อประมาณปีปีก่อนนู้นป่ะอ๋อปีนี้ตอนนี้เลย
ปีนี้ครับปีนี้แต่ช่วงประมาณกุมภามีนาประมาณนี้ครับผมก่อน
ล่าสุด อ๋อต้น
อ๋อ
บวช
ปีต้นป
เมื่อต้นปีใช่
ใช่
ี
ใช่
ใช่ครับผม
ยังไงยังไงบ้าง
ก็ตอนนั้นก็พาคนไปช่วยปรับทัศนียภาพของโรงเรียนที่โดนน้ำท่วม
อืม
โอ้งาน
อืม
คือไปเหมือนแบบไปทาสี
ใหญ่เลยนะ
ใช่ไปทาสีไปทำสวนแล้วก็ข้างข้างโรงเรียนมีวัดด้วยแล้วก็ไปทาสีวัดด้วย
โรงเรียนอะไรอย่างนี้ เออ ค่ะ อ๋อยังช่วยแล้วก็นอกจากอยุธยาแล้วก็ยังทราบว่ามีทางภาคใต้ด้วย
ใช่ ใช่ครับผมก็คือต่อไปที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นคือเป็นช่วงที่เขาประสบ ประสบประสบภัยดินโคลนถล่ม
อ่าฮะ ใช
อ่าใช่
อ่าเราก็
่
ใช่
ไปช่วยเขาสร้างบ้าน
ใช่
อ๋อ
นี่ลองดู
ที่โดนพังไป
ใช่
อุ้ยไปกันที่ไปกี่คนนะ Dew
ก็ประมาณประมาณห้า ตอนที่ไปที่อยุธยาเนี่ยประมาณเกือบร้อยอะครับเกือบร้อย
โอ
โอ้เยอะ
แต่ว่าตอน
้
มาก
ที่ไปที่ที่ภาคใต้
นำกำลังพลครับ
สี
เนี่ยด้วยด้วยระยะทางมัน
ผมซึ่งเป็น
นครศรีธรรมราช
ไกล
เหล่าบรรดาแฟน
ค่ะ
ประมาณครับ
คลับแล้วก็บรรดาพวก
ประมาณประมาณห้าสิบคนครับ
ผู้ที่มีจิต
โอ้ห้าสิบก็
ประมาณห้าสิบ
อาสา
เยอะแล้วน
คนนี่ไปอยู่ไป
นะครับผม
ะ
ใช่
มาช่วย
ทำกันกี่วันเนี่ยคะ
มาช่วยชาวบ้านที่นี่นะครับผม
วันสามวัน
สาม
ซ่อมแซมบ้าน
ครับ
วัน
หลังจาก
สามวัน
ก็ไปอยู่ที่นั่นเลย
ที่เขา
อ๋อ
นี่คือไปสร้างโรงเรียนเหรอคะหรือว่าสร้างที่อยู่อาศัยหรือยังไง
ประสบภัยประสบภัยดินโคลนถล่มมานะครับชาวบ้านทุกคนที่นี่ก็ได้รับความเดือดร้อนจริงๆแล้วก็
ไปสร้างบ้านครับสร้างที่อยู่อาศัยให้
ไปสร้างบ้าน
อ๋อนี่สร้าง
เขา
ให้เขาทำไมถึงไปสร้างบ้านให้เขาล่ะคะ
บ้านเลย
เพราะว่า
หนึ่ง นะครับผมอาจจะเป็นจุดเล็กๆ
ผู้ประสบภัยดินโคลนถล่มเนี่ยคือเขาโดนดินโคลนถล่มบ้านเขาพังหมดเลยครับ
เออ
อ
ผม
ครับผม
บางคืนนี่คือชั่วโมงเดียวบ้านหายไปทั้งหลังเลย
ม ใช่ใช่ใช่
บางคนบ้านอยู่ริมน้ำบ้านก็จมหายไปทั้งหลังเลย
เออ
ใช
อ่า
แล้วที่เขา
่
ฮะ
ขาดก็คือขาดที่อยู่อาศัย
อ๋อเราก็
อ่าฮะ
เราก็เลย
เลยไปสร้าง
ได้ข่าว
ไปช่วยสร้างบ้านให้เขา
บ้าน
ได้ข่าวว่าตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเขาตั้งใจที่จะทำของของเขาอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่คือเขาเขาก็ทยอยปรับปรุงของเขาอยู่แล้วแหละแล้วเขาก็เหมือนกับ
เออ
ด้วยด้วยด้วยเงินมะเงินยังไม่
น่าจะ ใช่น่าจะเป็นด้วยด้วยส่วน
เออมันก็ไม่
พอ
นั้นด้วยแล้วก็
ยอมเสร็จสักทีหนึ่งอย่าง
อืม
แล้วก็โครงการของเราหรือว่ามูลนิธิกระจกเงาเขาก็ไปช่วยตรงนี้ด้วย
นี้นะ
อ
อื
อืมื
มก็ไปช่วยกันกับเอ่อชาวบ้าน
ม
ใช่ครับ
ทำให้มันสำเร็จขึ้นนะคะแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนั้นบ้านที่บ้านที่
อืม อ่ะ ได้ไป
โอ้เสร็จหนึ่งหลังเสร็จหนึ่งหลังเสร็จบ้านหนึ่งหลังแล้วคือที่ผมรู้สึกรู้สึกดีมากเลยคือเขามาพูดกับผมว่าขอบคุณนะที่ช่วยให้มีที่อยู่กลับคืนมา
ทำไปเสร็จไปหนึ่งหลังเหรอ ค่ะ เออ โอ้ยมัน
อ๋อเหรอชาว
แล้วผมก็
ปลื้ม
บ้านเดินเข้ามาบอก
เขาน้ำตาไหลน้ำตาแบบคลอคลอแล้ว
โอ
เออ
แบบโอ้โหเป็น้ อะไรที่แบบประทับใจแล้วแบบเราไม่รู้จะหาความสุขตรงนี้ได้จากไหน
อ
อืมื
มนะคะ
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
และนี่ก็เหมือนกับเป็นความสุขที่ยังทำต่อมา
ใช่
ใช่
เรื่อยๆนะคะ
ครับใช่
อ่ะแล้วนอกจากโครงการนี้ล่ะน้อง Dew มีช่วยทำโครงการไหนอีก
อืม
โครงการนี้ปัจจุบันนี้เลย
บ้าง
ล่าสุดเออ
ตอนนี้ล่าล่าสุดตอนนี้ผมทำทำเสื้อตอนนี้คือทำเสื้อขายเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยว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 ทำเสื้อขายเดี๋ยวไปคุยกันเบรกหน้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใช่ไหม
อ๋อเหรอเหรอเหรอเห
ใช่ไม่เรา
ได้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 
รอ
บอกว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีภาพข่าวของน้อง Dew ไปที่อ่างทอง
อ๋อครับ อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมคะไปร่วมกับบริษัท พี แอนด์ จี ใช่ไหมคะ
อ๋
อืม
ที่ไปเอ่อไปทำอะไรอันนี้เล่าให้พี่ฟังหน่อย
อ อ่ะเล่าอันนี้หน่อย
อันนี้ไปลงพื้นที่ครับผมผมก็ไป
ครับผม
เอ่อเอาถุงยางชีพ
ครับ
ไปแจกให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่
ครับผมที่จังหวัด
เอ๊ะเห็น
อ่างทอง
อ่างทองครับผม
อันนี้ Dew ไปลุยไปเองเลย
เอ๊ะเห็นบอกว่า
อันนี้ไปอันนี้ไปกับบริษัท
เหรอ
พี แอนด์ จี คือไปไปกับฟลุกด้วยฟลุกเดอะส
อ่าฮะอัน
อ่าฟลุกเดอะสตา
ตาร์คือใช่
นี้ไปลงพื้นที่
ร์
ครับผมแล้วก็ประสานงานกับเอ่อโครงการเพื่อนพึ่งพายามยาก
เลย
อ่
ครับ
ใช
าโอ้อันนี้ก็โครงอันนี้ก็เรียกเป็นมูลนิธิดังอยู่
่ ใช่ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างไปเห็นกับตาเนี่ยเออช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โหพี่ รู้สึกรู้สึกว่าที่เราเห็นในภาพข่าวเนี่ยมัน
อืม
มันยังไม่ถึงเท่าที่เขาสัมผัส
มันยังไม่ลำบากเท่าใช่ไหม
อืม
อืมใช่ ถ้าเกิดไม่ลงพื้นที่จริงเราจะไม่รู้ว่าเขาลำบากขนาดไหนเพราะว่าที่ไปเนี่ยคือน้ำท่วมมิดหัวแล้วครับ
โอ้ย
โอ
มิด้มิดจนแบบ
แล้วชาวบ้านตอนที่ไปนี่เขาอยู่กันในบ้านหรือว่าอยู่กันที่ไหนอะคะที่เราเอาไปให้เขาเนี่ยคะ
อืม อยู่
ที่เราเอาถุงยังชีพไปให้เขาเนี่ย
ก็อยู่บนบ้านชั้นสองเนาะ
เขาพายเรือมานะใช่เขาพายเรือมาบางคน
อ๋
ใช
ก็
อ่
บางคนก็บ้านบ้านชั้นเดียวแต่ว่าโดนท่วมมิดหัวละมิดหมดเลยใช่
อ๋อนี่ก็คือพายเรือเอาไปให้ตามบ้านเลย
นี่ไงนี่ไงเขาจะอยู่บนแบบข้างบนแล้วว่า
ใช่
อืมฮึ
แล้วใครบ้านชั้นเดียวก็ต้องไปอยู่ตามแบบศูนย์อพยพใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
นี่ Dew ก็ต้องเอ้ย
อืม
Dew พายเรือเป็นไหม
อันนี้นั่งเป็นนั่งเรือเข้าไปเรือยนต์เข้าไปครับ
อ๋อเรือยนต์เข้าไปเลยแล้วเขา
ติดต่อกับทางอบตเขา
แล้วก็หมู่ชาวบ้านก็จะพายเรือออกมารับของอ
ใช่
อืมซึ่งขืองที่ได้นี้ก็เป็นของจากมูลนิธิเช่นเดียวเอ่อที่ของบริษัทที่เขาได้รวบรวม
ม บริจาคมา
ใช่ครับ
บริจาคกันไปนะคะ
นี่แหละเดี๋ยวก็เลยบอกว่ามันถึงที่จริงๆใช่
เออไปให้ถึง
ใช่
ไหม
กับมือเลยแล้วยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีการไปเล่นดนตรีทำเป็นมินิคอนเสิร์ต
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ่า
ใช่
คือจริงๆแล้วคือเหมือนกับว่าเวลาเราจะเอ่อจัด
อ่า
meeting หรือว่าอะไรเงี้ยเรา
ค่ะ
ครับผม
อยากจะให้เหมือนกับ เราได้ทำอะไรเพื่อสังคมด้วยในทุกครั้งอย่างเงี้ยครับผมเช่น
อ่าฮะ
อืม
เช่นแบบว่าอย่างคราวที่แล้วก็คือเป็นเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อนำเอ่อผู้ประสบเขาเรียกว่าอะไรผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ
ไม่ว่าเด็กตาบอดมาฟังเพลง
อ่าฮะ
อ๋
อ๋
เป็นการ
อ
อ
ให้ซึ่งกันและกันในสังคมครับผมก็อยากจะให้แฟนคลับ
อืม
หรือให้คนที่มาฟังผมร้องเพลงเนี่ยได้รับความรู้สึกตรงนี้ไปด้วยอืม
อันนี้คือภาพในงานนี้ใช่ไหมคะอันนี้ไปที่ไหนนะคะแล้ว
อันนี้ภาพในงานนี้ครับใช่ อันนี้ไปที่อ่างศิลาครับผมจังหวัดชลบุรี
ไปที่อัง อ๋อ Dew ไปจัด
ใช่
โอ้โฮ
ไปจัดเป็นมินิคอนเสิร์ตของตัวเองเลย
คือจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นผมอยากจะเรียกมันว่าเป็นโครงการโครงการหนึ่งที่จะรวบรวมรายได้เพื่อมาช่วยน้ำท่วมนี้ด้วยเหมือนกันตอนเช้า
อ่าฮะ อ๋อทำทำกับใครคะร่วมกับใครหรือว่าทำคนเดียว
ทำ ทำคนเดียวทำคนเดียวทำเองครับผมใช่แล้วคือตอนเย็นก็เลยเป็นมินิคอนเสิร์ต
ทำคนเดียวเลยโอ้น่ารักมาก อ๋
อ๋อคือว่าตั้งตั้งแต่
ขอบคุณ
อ
เช้าเนี่ยก็ไปช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือคน
ก็คือตอนเช้าเนี่ยเราจัดกิจกรรมเพื่อจะหารายได้มาช่วย
ครับผม
อา
น้ำท่วมครับ
อ่าฮะ
แล้วพอตกเย็น
ผมก็คือตกเย็นก็เลยจัดมินิคอนเสิร์ตขอบคุณเขาที่มา
อ๋
โอ้โฮมันมันครบ
อืม
อ
วงจรมากๆเลย
นะคะ
<laughs>
นะ
เขาทำกันแบบตั้งแต่กลางเอ่อกลางวันยันกลาง
ใช่
ใช
คืนเลยทีเดีย่ว
แต่ว่าแต่ว่าคือไม่น่าเชื่อว่าจะได้ได้จำนวนเงินมา มากพอสมควรขนาดนี้
เหรอบอกบอกได้ไหมกระซิบเรานิดหนึ่ง
ประมาณประมาณประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับผม
อาเห็น
อืม
ใช่
ไหมได้เป็นมหาศาลมาก
ไม่มัน น่ารักมากคือแบบว่าน้อง Dew เนี่ยไปหลายงานไปรับบริจาคไปอะไรอย่างนี้หลายงานแล้วก็ยังมีแบบว่า
อืม
มินิคอนเสิร์ตเหรอ
ใช่แล้วไม่แบบว่ามีคนเนี่ยที่เขามาร่วมกับเราอยู่เรื่อยๆ
อ๋
ใช่
ไม่มีไม่มีที่แบบว่าไม่ไหว
อ
คือ
แล้วฉันไม่เอาแล้วไม่เลยเออ
คือทุกทีที่จัดหรือทุกทีที่ออกปากชวนทำบุญ
ครับ
ค่ะ
หรือชวนบริจาคหรือชวนไปช่วยนู่นช่วยนี่ทุกคนก็จะมากันอย่าง
ผม อืม
มากันตลอดเวลา
เต็มใจมากแล้วพอเสร็จแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ย happy นะมีความสุขที่ได้ทำ
คราวหน้าชวนอีก
เออ
ใช่
เอาใหม่นะคะก็ยังไม่หมดอีก
นะ อะ ยังไม่หมด
เห็นบอกว่าไปร่วมร้องเพลงกับพี่ติ๊กชิโร่
อันเนี้ยอยากรู้มาก
อืมครับผม
อันนี้มันอันนี้ช่วยอะไรยังไงคะ
เลย
อันนี้เหมือนกับว่าเราเราตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าเกิดเราช่วยอะไร ในแบบเขาเขามีน้ำท่วมใช่ไหมถ้าเกิดเรา
ครับผม
ใช่
ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อย เราก็อยากจะช่วยทุกทางครับผม
แล้วบังเอิญว่าเราถนัดร้องเพลงอยู่ด้วยแล้วยังไงคะร้อง
ใช่
อืม
กับพี่ติ๊กนี่ยังไง
โอ้พี่ติ๊กน่ารักมาก
แล้วไปไปร่วมร้องกับพี่ติ๊กยังไงล่ะเขามาชวนเรายังไงเออ
อ๋อไปเจอเขายังไงยังไง
ก็คือเขา broadcast มาทาง message อย่างเงี้ย
อ๋
อ่าฮะ
ครับผมใช่แล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยเป็นอีกหนึ่งแรงที่สามารถช่วยได้แล้วก็เฮ้ยอยากช่วยมากๆ
อ ส่งเข้าไป
อ๋อ
อืม
พี่อยากจะฟังตัวอย่างสักนิดหนึ่งได้ไหมอะ
ได้ครับผม
ได้ไหมแล้วแอบไปแยบๆนิดนึงได้ไหมลองให้เราฟังหน่อยเห็นได้ข่าวว่าเลิศอยู่นะ
นี่ <laughs>
อ่
อ่าขอโชว์นิดนึง
ได้ครับ
าโชว์โชว์ให้น้อง
ได้ไหมคะอ่าหนึ่งสองสาม
Dew ร้อง
น้ำท่วมแต่ไม่เคยท่วมมิดน้ำใจ ด้วยพลังกาย พลังความรักจากฉัน จะยืนเคียงข้างสร้างขวัญและกำลังใจ ให้สู้ต่อไป ในโลกของความเป็นจริง
อ๋อเราจะได้ฟังเต็มๆเมื่อไหร่น้อง Dew พอจะรู้ไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ on air แล้ว ครับเอ็ม
on air
วี on
แล้ว
แล้ว
แแล้ว
อ๋
แล้ว
ใช่
เอ๊ะเอ๊ะมันมีกลิ่นอายของพี่ติ๊กชิโร่ยังไง
อ
ใช่
ไม่รู้แถวนี้
คือทุกคนจะเหมือนกับเขาแต่งเพลงแล้วเป็นลายเซ็นเขาอะ
อ่
อ๋อ
ใช
แล้วเรา
า
่ครับ
ก็ต้องร้องแบบนี้ไป
เขาจะใส่เมโลดี้ขึ้น
เปล่าครับเปล่า
ของ
มา
ครับผม
เขาม
จะใส่
ใช่
า
เมโลดี้ของเขามาแล้ว
ด้วยความด้วยคำพูดด้วย
อ่า
โอ
เมโลดี้เนี่ยจะเป็นแบบ
ใช่
้
เฮ้ยมันคือลายเซ็นพี่ติ๊กอะ
อ่านะคะอ่าในช่วงนี้เราก็คุยถึงเรียกว่าโปรเจกต์ที่น้อง
อื ม
Dew เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไปร่วมทำบุญกับที่ต่างๆ
อืม
เดี๋ยวมาช่วงหน้าน้อง Dew เขาก็มีแบบว่าเป็นโปรเจกต์ของตัวเองเลย
อ่
นะ
นะคะทำเองเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาคุยกันช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมพักสักครู่
า ค่ะ
ครับ
ค่ะ
น้องชาวไทยทุกคนที่เดือดร้อนนะครับว่าไม่ต้องห่วง พวกเราเป็นกองหลังกองหนุนเต็มที่เต็มอัตราศึกครับ ทะเลใจของพวกเราเนี่ยส่งไปดับทะเลน้ำท่วมให้ได้
นี่
นะฮะไม่ต้องห่วงจริง ๆ นะครับ จริง ๆนะครับ ใจเย็นนิดนึงอดทนหน่อยนะครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะส่งผ่านไปให้ถึงมือทุกคนนะครับ อดทนหน่อย
สามห้าศูนย์ศูนย์นั่นเอง
ครับ
นะคะเอามาช่วงนี้เราก็มาคุยกับน้อง Dew กันต่อ
ใช
ได้เลย
อย่างที่
่
ครับ
เราบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวยังมีโปรเจกต์ของน้อง Dew เนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่ ครับ คือจริงๆโปรเจกต์นี้คือเอ่อเราไปร่วมมือกับพี่เจี๊ยบพี่อ้อม
ค่ะ
ค่ะ
คือพี่เจี๊ยบเนี่ยเรารู้รู้จักกัน
อ่า
แล้วก็เขาก็จะชวนผมไปทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยลงพื้นที่ไหมไป
อ่าฮะ
อ
ทำนู่นสิ
อ่าเพื่อืช่วยเหลือ
ม
ใช่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเขาชวน
น้ำท่วมนี่เลยอ่าฮะ
ค่ะ
มาหลายโครงการมากแล้วล่ะ
ครับผม
อืม
แล้วผมก็ผมก็รู้สึกว่าผมไปเคยไปลงพื้นที่มาที่อ่างทองใช่ไหมครับผมรู้สึกว่า
ใช่ใช่
อ่าฮะ
เอ้ยลงพื้นที่เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้มากกว่าลงพื้นที่อีกนะนั่นคือ
อ๋
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
การช่วยคือการรวบรวมรวบรวมเงิน
อ ครับผม
อืม
รวบรวมพลังพี่น้องไทยเราแล้วก็ไปช่วยด้วยกัน
อืม อื
อ๋อมันจะได้ยิ่ง
อืมนะ
ม
ใหญ่ขึ้น
ใช่
นะคะแล้วยังไงต่อแล้วไงต่อเราก็มีอะไร
อืม ยังไงแล้วแล้ว
เรา
เราต้องทำ
อ่า
แล้วคือวันที่
อะไร
ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้
วันที่ยี่สิบสี่คือวัน
ค่ะ
ใช่
จันทร์นี้
วันจันทร์นี้
อ
วันจันทร์นี้
ใช่ครับผม
่า
ค่ะ
ก็พี่เจี๊ยบพี่อ้อมเขาจะมีโครงการเจี๊ยบอ้อม Charity
ครับ
ก็คือเขาจะตั้งกล่องรับบริจาคแล้วก็จะขาย
อ่าฮะ
กระเป๋าผ้า
ค่ะ
ครับ
อืมเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย
ที่ไหนครับ
อืม
ที่เซ็นทรัล
ที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัล
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลลาดพร้
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวแล้ว
าวเอา
ใช่
เขาจะมีอะไรบ้าง
ขอดู ขอดูตัวอย่าง
นี่
อย่างนี้มีอะไร
กระเป๋าสักนิด
อันนี้คือกระเป๋าของ
บ้าง
หนึ่ง
ที่พี่เจี๊ยบพี่อ้อมทำครับ
นี่เป็นกระเป๋าผ้า
ใช่กระเป๋าผ้า
อ๋
นะคะก็เป็นดีไซน์อันนี้เป็น
อะไรน่ารักเชียว
อ
ด้านหน้าและอันนี้เป็นด้านหลัง
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ออกแบบออกแบบโดยอ่อมคุณ
นี่
พี่พี่อ้อมพิยดาครับ
อ้อมพี่อ้อมเองเลยนะจ๊ะ
นะคะพี่อ้อมพิยดา
อืม
โอ้ประเทศไทยของเราหน้าตาน่ารักเห็น
นี่
ใช่
ไหม
นี่ก็เป็นกระเป๋าผ้าก็
คนไทยน่ารักอย่างนี้เหมือนกันครับ
อ่า
ใช่แล้วนะจ๊ะเป็นกระเป๋าผ้าที่ไปหาซื้อกันได้ที่นั่นนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
อันนี้ก็เป็นของพี่เจี๊ยบพี่อ้อม
นั่น
ใช่
แล้วของน้อง Dew ล่ะ
น่ะสิ
ของผมก็ผมก็เลยแบบว่าพี่ผมขอทำเสื้อแล้วกัน
น้อง Dew มีอะไรไปโชว์
อ่
อ๋อเห
นะแล้วผมก็เลยอ
า
รอ
อกแบบเสื้อเอง
แล้ว
เออเออ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เสื้อธรรมดาด้วย
เออ
เป็นเสื้อที่เราออกแบบเอง
นี
นี่
นี่
่มันเลิศตรงนี้เดี๋ยว
นะคะ
เว้ย
ต้องขอซูมนิดนึงว่าไอ้ตัวแดงๆน้ำเงินน้ำเงินนี่
ครับ
เนี่ยลายลายลายของเขานี่จะเขียนไว้นะคะเพื่อนพ่อ
มันคืออะไร
พ่อแม่
เพื่อนของพ่อพ่อแม่เพื่อน
พ่อแม่พี่
เพื่อน
ย่า
น้อง
ยาก
ตายายญาติสนิทครอบครัวพี่น้องปู่หลานเหลนโหลนลุงป้านาอาโอ้
ครับ
คือคือ
โห
ครับ
คือมามามาทั้งหมด
รวมญาติรวมกันหมดเลยทีเดียว
อ๋
คือ
แล้วเอ่อยังไงน้อง
อ
Dew ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเวลาเราเห็นข่าวเห็นต่างๆเนี่ยคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดครอบครัวเราอยู่ในนั้นล่ะถ้า
มาจากไหน
โอเค
ญาติเราอยู่ในนั้นล่ะ
อืม
คือคือทุกคนเป็นคนไทยเหมือนกันทุกคนคือพี่น้องกันครับทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน
อ
แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะ
ืม
จะมาช่วยกัน
อืมก็เลยกลายเป็นคนไทยอยู่ตรงนี้
อืม
ใช่ครับผม
นี
เป็นครอบครัวนั่นก็คือเป็นค
่
ใช่เป็นคนไทยครอบครัวไทยเหมือนกันใช่
นไทยเป็นครอบครัวของคนไทยเหมือนกัน อย่างนี้นะคะ
แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่จะเลิกดูเฉยๆและสงสารอยู่ที่บ้าน
เออ
อืม
มาช่วยกัน
ใช่
มาช่วยกันได้แล้วทำให้ประเทศของเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้
จริงๆน้อง Dew ก็ใส่อยู่
นะคะ
ใช่
ก็คือ
ไม่ต้องเอาผ้า
เออแล้วผม
จริงๆน้อง
ตัว
Dew
ใช่
ก็ได้
ก็ไม่ต้องซับ
เออเออ
<laughs> ผมต้อง
ไม่ต้องมาทับ
เออ
พลาดให้พี่
เออ
มาซับมา
ดอยพลาด
โอเคโอเ
ซ้อนนะคะ
เออ
ค
อันนี้ในแบบเราก็ใส่อยู่เอง อันนี้บอกราคาได้ไหม
ใช่แล้ว อ่าบอกราคาคุณผู้ชมหน่อย
ขายกันตัวละเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
ใช่
บาท
ถูกแสนถูก
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
ใช่ครับผมเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
ก็คือบ่ายสองถึงหกโมงเย็น
ใช่ครับ
อ
นะจ๊ะจะอยู่ตรง
ผม
ืม
ไหนของเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะน้อง
เอ
Dew
อ
กว้าง
พอจะทราบ
อยู่
มาก
ไหม
อยู่ตรงลานอะไรนะชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้น
อยู่ชั้น
อยู่
หนึ่งเลย
หนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
คือเดินไปปุ๊บ
อ่ะถ้าเกิด
ลาดพร้าว
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นคนลุม
ถ้าเกิดบอกชั้นหนึ่งแล้วโอเคละ scope
อืม
อ่า
เล็กลง
ใช่
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอยู่ตรงตรงนั้นลานมันจะเยอะมาก
เดี๋ยวจะมีคนไปกันเยอะๆ ไปถามเขาเอาก็ได้
ครับ ได้ได้ได้
ใช่นะคะ
เนาะอ่านะจ๊ะที่ต้องถามน้องอะไรนะอะไรนะอ่ะฮะฮะ
ก็ถามกันนั่นแหละว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี้ยทำมาทั้งหมดเนี้ยจบจบกันจบกันนะคะ
ทำไม เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิกันละอ๋อโอเคแล้วโอเคแล้วอ่ะมามาพี่
อ่า
เออนะคะเพราะว่ากระดานเขาก็มีเขาก็ไม่เขียนว่าเป็นลายลักษณ์อักษรให้เรา
แบบจัดไปเลย ไม่เพราะ ซอ ซอเราชอบเล่นภาษามือ
เขาก็ส่งภาษาใบ้ให้เรา
เออ
แล้วบางทีสติเราก็ไม่พร้อมแล้วก็ฮึมฮาฮาอะไรนะอ่ะ
นะคะ เอามา จะถามว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาเนี่ยนะคะช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องมาตลอดมาหลายหลาก
ถามว่า
ครับ
หลายงานเนี่ยได้อะไร
ความสุข
ความสุข
ใช่
อืมแค่นั้นเองจบเลย
ความสุขความสุขที่ความสุขที่หาไม่ได้ในการไปดูหนังไปฟังเพลง
เหรอ เหรอ
อืม
ใช่ครับผม
มันคือมันคือแบบว่าความ
มันเป็นยังไงอะบอกบอกคุณผู้ชมหน่อย
อิ่มใจอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ความอิ่มใจแล้วก็ได้เห็นพี่น้องคนไทยเราด้วยกันช่วยกันเพราะว่าการที่ผมไปทำโครงการแต่ละโครงการเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
อืม
อือหือ
อ่า
แต่เป็นการรวมคนที่มีจิตใจคิดอยากจะทำเหมือนกันแล้วไปด้วยกัน
อืม
อืมอืม
นั่นก็คือการที่พวกเราเล็งเห็นความสำคัญของการการช่วยเหลือสังคมอะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่เรื่องที่ทุกคนควรจะให้กันมากๆใน
อือหือ
อืม
อืม
การช่วยเหลือสังคม
อย่างนี้ถาม Dew หน่อยได้ไหมว่าทำยังไงถึงจะมีความคิดแบบนี้จะได้ลงมาช่วยกันเยอะ
อืมผมว่าน่าน่าจะเกิดจากการมองเห็นคนรอบๆข้างก่อนดีกว่า
อืม
มองว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสบายแต่คนที่เขากำลังทุกข์อยู่ก็มีอีก
ๆอืม
อืมใช่ใช่
ใช่อย่างเช่นดูข่าวทุกวันนี้ก็ได้เริ่มต้นจาก
ค่ะ
ค่ะ
ดูข่าวก่อนว่าที่ดูข่าวน้ำท่วมเขาแบบว่าโอ้โหลอยน้ำกันจะเป็นจะตายแล้วเราทำอะไรอยู่
อืมอืม ค่ะ
อืม
เรานั่งจิบชากาแฟดูอยู่แต่เราสงสารไหมเราสงสารแต่เรายังไม่ได้ทำไง
สงสารอย่างนี้ นี่
อ๋อ
อืม
อยากให้พี่เดียว
แค่นั้นเอง
พี่ Dew พี่ Dew ชักชวนเลย
ยก ใช่เชิญชวนเลย
ชักชวนน้องๆแบบว่าที่เอ่อเป็นตอนนี้รายการเราแล้วจะเด็กดูเยอะ
ใช
อืมครับ
จะเป็นกำลังสำคัญของชาติเราเลยที
่ อ่ะอย่างมุติ
ประมาณสิบเจ็ด
เดียว
สมมติ
สิบแปดดู
อ่ะสมมติอุ้ยมีเด็กกว่านั้นอีก
ถูกต้อง
อ่า
นะคะ
สมมติเป็นเด็กๆเราควรทำยังไงดี
ครับผม
Dew
ถ้าเป็นเด็กๆเลยครับผมผมอยากให้เอ่อดู
นี่ เออ
ดูผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างแล้วกันสำหรับผู้ใหญ่ที่ทำดีก็มีเยอะนะครับผม
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
หรือว่าชวนพ่อชวนแม่ไปก็ได้เป็นครอบครัวเลยไปบริจาคไปช่วยแพ็คของหรือไปอะไรก็ได้เพราะว่ากิจกรรมที่เราจะทำดีต่อสังคมได้มีเยอะมากตอนนี้แล้วคนคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือก็มีเยอะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ช่วยเหลือต่างๆหรือว่าถ้าเกิดเอาง่ายที่สุดอะ
ค่ะ เออ อ่าฮะ
บริจาคเงินก็ได้
อื
ใช่
ใช่
นะคะถ้าเกิด
มเก็บเงินหยอดกระปุกเนาะ
ใครใครมีเงินบริจาคเป็นเงินใครมีสิ่งของก็ไปบริจาคได้หรือว่าใครมี
ใช่ ใช่บริจาคเป็นสิ่งของ
อืม
แต่แรงก็เอาแรงงานไปบริจาค
ใช่ไปช่วยกัน
ใช
ไปอาสาส่มัครต่างๆนานา
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ต้องการกันเยอะแยะมากมายนะคะ
อ่ะเราย้ำกันอีกสักที่หนึ่งวันจันทร์นี้นะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
วันจันทร์นี้
แล้วก็ วันจันทร์นี้เนี่ยคือนอกจากเราจะไปซื้อเสื้อซื้อกระเป๋านะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับผมอยากให้ทุกคนไปถ้าเกิดมีแรงเหลือพอนะถ้าเกิดอยากจะไปร่วมสนุกด้วยกันเนี่ย
อ่าอ่า
ค่ะ
ไปร้องเพลงกันก็ได้ ไปร่วมสนุกด้วยกัน
ที่ไหนที่ไหนตรงนั้นเลย
ใช่ตรงนั้นเลยเราจะมีมินิคอนเสิร์ตนะศิลปินก็จะไปหลายคนมีผมมีพี่แท่ง
อ๋อ อืม
น้องแกลนก็ไปอีกหลายๆคน
อ๋อ
โอ้โ
เลย
โอ้
ใช่
หนะ
นะคะ
ก็มาช่วยกัน
บอกบอกย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะวันจันทร์นี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นหนึ่งนะ
ใช่
ใช่ครับ
คะเวลาบ่ายสองจนถึง
ค่ะ
ครับ
หกโมงเย็นนะจ๊ะไปเจอกันแน่นอนนะคะ
อ่า ได้เลยวันนี้ขอบคุณน้อง Dew มากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ด้วยครับขอบคุณมากมาก
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ครับ
ยังยังยัง
ไว้เจอกันด้วยอะไรอะไร
อ๋อเหรอ
เพราะว่าแหมน้องเขาเอาเสื้อม
อะไรอะไร
ครับ
แล้วยังไงคะ
าเราก็ต้องขอร่วม
อ๋
ร่วมช่วย
อ๋อ
อ
ด้วยนะคะอันนี้นะคะในนามของบริษัท
อ๋อ
Exact นะ
โอ
โอ้ยขอบคุณครับ
คะเขาก็ให้เออพี่สองคนเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะสองสาวเล่าเรื่อง
้
อืม
มาเออมอบเงินช่วยเหลือ
ร่วมทำบุญ
ได้ได้
ด้วยนะคะก็ก็น้อง Dew จะจัดเสื้อให้พี่สักกี่ตัวก็แล้วแต่ศรัทธาพวกพี่ก็มีกันอยู่ประมาณเอ่อยี่สิบคนได้
ก็ เกือบเกือบ
ยี่สิบคน
นะคะทั้งบริษัท
เกือบพี่
ยี่สิบคน
พี่ก็
แหม่มพี่
ยี่สิบ
นับไม่
แหม่มคะ
คน
หมดเดี๋ยวสามสิบมั้งสามสิบมั้ง
พี่พี่แหม่มคะอันนี้มันแล้วแต่ศรัทธา
อ๋อละ
อ่า
ไม่พี่ก็บอกแล้วแล้วแต่กำลังศรัทธาของน้อง Dew แต่ก็เราเราก็บอกว่าบริษัทเราก็มีอยู่ประมาณแบบสี่สิบห้าสิบคนได้อะค่ะ
ได้ครับผมก็ประมาณ
อ่ะโอเคโอเค
นะคะ
สักสองสามตัวแล้วไปตัดเป็นผ้าประเจียด
อ่า
อ่า
อ่าคล้องแขน
นั่นแหละที่พี่ต้องการ
นะคะเอามาผูกแขนกัน
อ่
โอ้
นะคะ
า
เลิศขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆขอทำบุญร่วมด้วยนะค
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยว
นะคะขอบคุณ
ะ
ผมจะจัดส่งเสื้อมาให้นะครับ
มากๆจ้า
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นะคะขอบคุณ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณค่ะนะ
ครับ
ตายแล้วอิ่มบุญแล้วรู้สึกสวยขึ้นมาทันทีเลย
คะ อ่ะเห็น
อ่า
ค่ะ
ไหมเห็นไหมผิวพรรณ
ท้องร่วงเลย
ไม่เป็นไร
ดีไม่เป็นไร
เออ
ค่ะน้อง Dew ไม่เป็นไรค่ะนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะอ่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะวันนี้เราขอบคุณทั้งข้อมูลและขอบคุณทุกความรู้สึกดีใน เอส เอ็ม เอส ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะคำพูดใดในรายการสองสาวเล่าเรื่องทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะแล้วทำท่ารายการเราเหมือนเดิม
ค่ะ นะคะ
นะคะไปแล้วนะคะ
ขอบคุณน้อง Dew ด้วยนะ
ขอบคุณน้อง Dew อีกทีนึงนะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวโอกาส
คะขอบคุณค่
ครับครับ
หน้ามาเจอกันใหม่นะจ๊ะ
ะ
ได้ครับขอบคุณ
ไปทำที่ไหนนะจ๊ะ
ได้ค่
ครับ
ครับผม
ะไปแล้วนะคะกับรายการ
ครับ
สองสาวเล่าเรื่องอี
สองสาวเล่าเรื่องเอ
เอ๊ะเอ๊ะ
อี
เอ
แย่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจจากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้นไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอรับไปจากฉันจากคนหนึ่งคนที่รักเธอหมดหัวใจ